ยินดีต้อนรับนะคะ คนวันจันทร์เข้าสู่ช่วงของดวงการงานการเงินการลงทุนอะไรใหม่ๆ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการลงทุนในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะคะ การพยากรณ์ในดวงรายเดือนนี้ไม่ได้พูดถึงความรักเนาะความรักเรามีการดูกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เราจะเปิดเผยแค่เรื่องของการงานการลงทุนนะคะ การเงินเท่านั้นเพื่อความเด่นชัดนะคะ ถามว่าภาพรวมในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้เป็นอย่างไร ถ้าภาพรวมดูตอนนี้นะคะ น่าจะมีความกระตือรือร้นนะคะ มีแบบว่าไม่นิ่งเลย เป็นดวงไม่นิ่งเลยอะสำหรับคนวันจันทร์นะคะ ในช่วงกรกฎาคม บอกก่อนค่ะ การพยากรณ์นี้เป็นภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะดวงใครนะคะ ดังนั้นการดูดวงส่วนตัวถือว่าสำคัญ แต่อันนี้เป็นภาพรวมหยิบยกหยิบจับสิ่งดีๆ เอาไปลองปรับใช้อะไรที่เรารู้สึกไม่สบายใจไม่ชอบ ก็มองผ่านเลยไปนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ คนวันจันทร์ค่ะ ในช่วงเดือน 7 กรกฎาคมถือว่าเข้า เขาเรียกผ่านพ้นครึ่งปีไปแล้วเนาะ ดวงการงานภาพรวมในเดือนนี้นะคะ เอาเฉพาะเดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องใช้พละกำลังจริงๆค่ะ ในการจัดการงานสารพัดสิ่งเลย โปรเจกต์ต่างๆนะคะ จะถูกประเด็งประดาเข้ามาอย่างไม่ยั้งเลยนะคะ นั่นหมายความว่าเดือนนี้ตั้งรับให้ดีๆ คุณจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆอยู่ในหัวนะคะ แต่ดวงของคุณดีนะ ตรงที่มีดวงอุปถัมภ์ค่อนข้างเด่นนะคะ เตรียมรับมือค่ะกับความเครียดและความกดดันได้เลย แต่ว่าถ้าคุณทำสำเร็จแหม Chariot จริงๆ นั่นหมายความว่าตำแหน่งเนี่ยคือมันจะพิสูจน์แล้วก็ความเป็นตัวตนของคุณจะได้ยิ้มนะหัวใจพองโตกับผลของงานมากๆนะคะ ระวังนะคะในช่วงนี้พอมันเครียดเนี่ยอารมณ์ของคุณมักจะไม่คงที่นะคะ ขึ้นขึ้นลงลงความดื้อรั้นของคุณความมั่นใจนะคะ ก็อาจจะทำให้คนรอบข้างเนี่ยรู้สึกร่วมงานลำบากได้ลำบากใจนะ ต้องระมัดระวังค่ะ ทีนี้เรามาขยายในเรื่องของดวงงานกันดีกว่าเนาะถามว่าคนวันจันทร์นะคะ เกณฑ์การลงทุนใหม่ๆจะดีไหม ถ้าถามว่าคนวันจันทร์ลงทุนใหม่ๆเนี่ยถือว่าดี มันเป็นช่วงเวลาโชคชะตาด้วย แต่ว่ามันจะเป็นการปิดจ็อบมากกว่า การปิดจ็อบการประเมินนะคะ การ เขาเรียกว่า พิสูจน์จากตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้มันเป็นบทพิสูจน์หรือผลสำลิดว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้มันประสบความสำเร็จไปเกินครึ่งทางไหมมันควรจะต่อยอดไปถึงสิ้นปีไหมหรือมันควรจะไปเรื่อยๆรอดูสถานการณ์ไปจนถึงสิ้นปีหรือว่าจะยุติมันจะเป็นการประเมินตัวเองแล้วก็ประเมินผลที่ได้ดังนั้นนะคะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะบู๊ที่สุดบู๊แบบสุดพลังนะคะเพื่อให้งานเนี่ยมันออกมาในทิศทางที่ดีเพื่อจะได้ลองประเมินได้ถามว่า เงินเก็บที่มีอยู่เนี่ยจะมีเกณฑ์การลงทุนหรือมีการดึงไปไหมคุณเป็นคนที่จะพยายามไม่ลงทุนในช่วงเดือน7ค่ะคุณจะมีความคิดหวงแหนทรัพย์สินของคุณการเงินการทองของคุณแม้กระทั่งเรื่องงานคุณอยากจะทำทุกอย่างที่อยู่ใน ภายใต้การรับผิดชอบของคุณตอนนี้หรืองานตอนนี้ให้ดีที่สุดก่อนดังนั้นดวงการลงทุนหรือทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันแค่เป็นความต้องการในใจแต่ยังไม่ใช่เดือนนี้ยังไม่ใช่โอกาสนี้คุณจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างก่อนเพื่อเปิดรับในการสร้างโอกาสใหม่ๆก็น่าจะเป็นเดือนอื่นนะคะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการสะสางเดือนแห่งการประเมินตัวเองและประเมินผลของงานนะคะถามว่าคนที่กำลังทำธุรกิจในรูปแบบของการมีคู่แข่งนะคะเป็นธุรกิจส่วนตัว SME นะคะหรือว่าธุรกิจที่เราเป็นนายตัวเองคู่แข่งมาเต็มระบบเลยค่ะเดือนนี้ต่างคนต่างลดแลกแจกแถมจัดโปรโมชั่นกันหน่ำ summer sale กันเลยทีเดียวดังนั้นคุณไม่ว่าคุณจะผัดกับข้าวหรือคุณจะขายกาแฟเป็นแก้วต้องมีโปรโมชั่นค่ะคู่แข่งของคุณดึงโปรโมชั่นกันสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ10แก้วแถม1 10แก้วแถมขนมปัง5แก้วอะไรก็ตามนะคะดังนั้นคุณลองไป เพิ่มเมนูแปลกใหม่ให้ราคามันเบาลงเพื่อให้เขามานั่งกินแล้วก็ สั่งเมนูหรือว่าสั่งอาหารของคุณที่เป็นจานหลักจานที่มีราคาก็ได้นะคะอาจจะต้องทำโปรโมชั่นตอนนี้นะ แล้วก็ภาพรวมดวงอุปถัมภ์ของคนวันจันทร์ดีเป็นดวงเพศหญิงนะคะอาจจะเป็นเพศหญิงที่มีวัยวุฒิสูงกว่าหรืออะไรก็ตามเขาจะมีถ้าคุณขาดแคลนเงินทุนเขาก็จะช่วยนะคะถ้าคุณขาดแคลนองค์ความรู้หรือว่าจะทำยังไงให้พัฒนารูปแบบการลงทุนของคุณหรือว่าต้องการแสวงหาความรู้ก็จะเป็นเพศหญิงเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเพศหญิงมีที่โดดเด่นเนี่ยในช่วงของเดือน7จะเป็นทั้งโดดเด่นด้านความรู้ด้านการงานแล้วก็การเงินให้กับคุณได้เป็นอย่างดีค่ะคุณมีโปรเจกต์เยอะแต่ยังไม่ขยับแน่นอนน่าจะต้องเคลียร์ตัวเองก่อนนะคะ คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเดินทางนะคะการเดินทางของคุณมันจะขยับขยายเวลามากขึ้นน่าจะเป็นการเดินทางช่วงเวลากลางคืนนะคะก็จะมีมากขึ้นการเดินทาง ต้อง คืออย่างนี้การเดินทางของคุณต้องระมัดระวังอุบัติเหตุใครที่ทำงานภาคกลางคืนบ้างคะที่มีเกณฑ์ในต้องขับรถหรือยวดยานพาหนะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุนะหรือถ้าเพื่อให้เขาเรียกว่าปัดเป่านะคะก็เอารถไปเข้าศูนย์เช็ค ให้มันระบบพร้อมสำหรับการขับเคลื่อนในยามวิกาลคือยามกลางคืนนะอันนี้ต้องเตือนเอาไว้เพราะคุณจะมีการขับรถในยามกลางคืนมากขึ้นนะคะมีการเดินทางในภาคกลางคืนมากขึ้น รถต้องพร้อมถ้าไม่พร้อมต้องระมัดระวังอุบัติเหตุหรือว่าการเฉี่ยวชนหรือว่าเครื่องจักรเสียหายก็คือรถของคุณเสียหายนั่นเองนะต้องระวังค่ะ เรามาดูในภาพรวมของการลงทุนกับด้านต่างประเทศต้องยอมแบบบอกแบบนี้นะคะการลงทุนต่างประเทศเนี่ยมันจะเป็นการลงทุนที่ดีขึ้นแต่มันคนเดียวไม่ได้คุณจะมี partner หรือคู่หูเข้ามาช่วยสนับสนุนหรือว่ามี guideline เข้ามาเป็นคนช่วยผลักดันอันนี้ถึงจะไปรอดดังนั้นการลงทุน ต่างประเทศใหม่ๆต้องมี partner การไปเรียนต่อการไปหางานทำในต่างแดนก็ต้องมีลู่ทางนะคะแต่ดวงแจ่มจรัสมากๆคุณจะทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศหรือว่าสินค้าต่างประเทศหรือนำเข้าส่งออกจะค่อนข้างเด่นนะคะจะได้คู่ค้าที่ดีจะได้ลูกค้าที่ดีจะได้ connection ที่ดีหรือว่าได้ผู้ติดต่อเกี่ยวกับการลงทุนร่วมที่ดีค่ะไปในทิศทางที่ดีนะอย่างที่บอกค่ะบางสิ่งบางอย่างก็มีดีมีเสียเพราะแต่ละคนก็ทำอาชีพแตกต่างกันก็จะพยายามพูดให้เท่าที่มองเห็นเนาะคนที่ชอบใช้ภาษาทำงานกับต่างประเทศโคตรโดดเด่นเลยค่ะในเดือน7นี้โดดเด่นมากๆเลยนะคนที่ทำสายเกี่ยวกับ สินค้าเครื่องรางของขลังมูเตลูฮอตฮิตฮิตไม่เลิกแต่รอบนี้สินค้ามูเตลูจะไปแนวสินค้าแบบว่าเน้นความเชื่อเรื่องของดึงทรัพย์กับเรื่องสุขภาพอ่ะลองดูว่าจะเปลี่ยนรูปแบบแบบไหนนะคะดึงทรัพย์กับเรื่องของสุขภาพหรือว่า เขาเรียกว่าของมงคลที่รับขวัญเด็กอะไรแบบนี้น่าจะเข้ามาในตลาดต่อไปนี้แล้วนะคะต่อมาค่ะ เรามาดูอันนี้อาจจะพูดสิ่งดีๆได้ไม่หมดนะคะที่จริงก็มีเยอะนะแต่เอาเป็นว่าเราจะบอกอาชีพที่เป็นกลุ่มลักษณะแบบนี้ก็แล้วกันถือว่าไปในทิศทางที่ดีกลุ่มงานที่ต้องระวังนะคะจะเป็นลักษณะงานที่ ทำกลางคืนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพี่ๆรปภ.นะคะหรือว่าคนที่ทำงานโรงงานภาคกะกลางคืนต้องระมัดระวังอุบัติเหตุดังนั้นการเหม่อลอยการง่วงนะคะหรือแม้กระทั่งการทำงานกับเครื่องจักรแล้วร่างกายไม่พร้อมก็มีส่วนผสมหรือว่าร่างกายพร้อมทุกอย่างแต่เครื่องจักรมีปัญหาต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็ต้องระมัดระวังนะคะภาคกลางคืนใครทำงานภาคกลางคืนใครขับรถ10ล้อพี่ๆขับรถ10ล้อภาคกลางคืนขนส่งภาคกลางคืนต้องระมัดระวังเอารถเข้าศูนย์เข้าเช็คซะนะคะก่อนการเดินทางนะคะบีบแตรบอกแม่ย่านางนะคะอ่ะต่อมาในภาพรวมของน่าจะเป็นลักษณะงานกลางคืนมากกว่านะคะใครทำบ้างหรือแม้กระทั่งบุรุษพยาบาลที่ต้องคอยดูในกลางคืน พี่ๆเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับด้านของมูลนิธินะคะที่รักษาเขาเรียกว่าที่คอยอยู่ตามปั๊มนะคะหรือว่าตามจุดที่มีอุบัติเหตุบ่อยๆในยามค่ำนะคะที่เสียสละจิตมีจิตที่เป็น ผู้ให้แบบนี้นะคะที่คอยดูระแวดระวังมีอุบัติเหตุที่ใดก็รีบไปดูเข้าถึงชาร์จถึงนะคะก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการขับรถนะคะพี่ๆค่ะ ทีนี้ในภาพรวมอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้ถือว่าดีแต่คุณมีดวงใหญ่ดวงอุปถัมภ์นะคะไหว้เจ้าแม่กวนอิมค่ะใครบูชาเจ้าแม่กวนอิมบ้างจะได้อานิสงส์ที่ดีมากๆนะคะใครบูชาเทพเทวาที่เป็นสตรีเพศโอ้โหรอบนี้ดีมากๆใครจะทำอะไรขอพรคุณแม่ขอพรคุณย่าคุณยายพี่สาวน้าสาวใครก็ตามที่เราศรัทธาท่านแล้วก็เคารพนะคะนั่นแหละค่ะอาจจะทำให้มีความ ชื่นลื่นรมนะคะแล้วก็ น่าชื่นชมมากๆแล้วก็อาจจะงานเนี่ยก็จะไปในทิศทางที่ดีอ้อคนที่เล่นเกี่ยวกับเรื่องของการเทรดหุ้นนะคะเล่นเกี่ยวกับ สกุลเงินเล่นเกี่ยวกับดิจิตอลอะไรต่างๆนะคะก็ยังไปได้ทิศทางที่ดีนะคะแต่เหมือนจะคุณจะมีตัวซื้อใหม่เพิ่มใหม่เรื่อยๆเลยและที่ถืออยู่ ก็ยังคงมีปัญหาก็คือไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็ยังซื้อใหม่นะอ่ะก็แล้วแต่เลยค่ะต่อมาค่ะดวงการเงินนะคะการเงินคนวันจันทร์นะในภาพรวมเดือน7นี้เท่านั้นนะการเงินมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากคนรักจากเพศหญิงแน่นอนค่ะเพศหญิงคุณแม่ก็ได้นะแต่ว่าไม่ใช่คนที่มีวัยวุฒิน้อยกว่าเรานะคะเป็นคนที่มีวัยมากกว่าเรานะคุณจะได้เกณฑ์โชคลาภจากคนรักเพศหญิงนะคะหรือผู้หญิงนะคะที่มีอายุมากกว่านะคะแต่อย่างที่บอกโชคลาภมาไม่นานค่ะเพราะคุณมีเกณฑ์ดึงเงินไปใช้ตลอดเวลาเนาะคุณจะเอาเงินโชคลาภเนี่ยไปใช้ทำนู่นทำนี่ปิดหนี้ก็ได้ค่ะลงทุนใหม่ๆก็ได้แต่เงินเก็บเงินเก่าของคุณคุณจะไม่หยิบออกมานะคะแล้วคุณก็ จะทำอะไรระมัดระวังตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการเงินจะอยู่ในแผนของคุณก็ดีนะ ทีนี้พอการเงินดีอะไรแบบนี้นะคะคือเขาเรียกว่าการเงินดีเพราะว่าพวกคุณควบคุมมันมากกว่านะพอพวกคุณควบคุมมันแล้วก็ถือครองมันแล้วก็ วางแผนการใช้เงินอ่ะมันก็เลยทำให้คุณดูงกมากหน่อยในเดือนนี้ในสายตาคนอื่นนะใครมายืมเงินคุณคุณยังไม่ให้เลยในช่วงนี้นะคะคนวันจันทร์ค่ะแนะนำนะคะบูชาพระไหว้พระตามสมควรนะแล้วก็แนะนำค่ะให้คนวันจันทร์ได้สวดมนต์นะคะคาถาของคนวันจันทร์นะคะสัก15รอบหรือว่า3รอบก็ได้ค่ะจะส่งผลให้ดวงชะตาหรือการลงทุนใหม่ๆหรือพี่ๆที่ขับรถภาคกลางคืนนะคะไหว้แม่ย่านางรถหน่อยก็จะช่วยให้ เขาเรียกว่าการเงินดีขึ้นด้วยแล้วก็การเดินทางการทำมาหากินน่ะมีโชคมีลาภด้วยนะคะถ้าให้สรุปดังนี้นะคะงานในช่วงนี้ดีค่ะ แล้วก็การเจรจาการติดต่อไปเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะเพศหญิงให้การอุปถัมภ์ที่ดีค่ะการงานเยอะนะคะ เขาเรียกว่าเช็คผลลัพธ์ของการงานในเดือนนี้รวมถึงการเงินนะคะก็อย่างที่บอกค่ะมีโชคลาภแต่โชคลาภเข้ามาแล้วก็ถูกจับจ่ายออกไปดังนั้นก็วางแผนการเงินดีๆแต่รอบนี้ใครก็แตะเงินคุณไม่ได้ค่ะค่อนข้างเหนียวเลยค่อนข้างเก็บเงินเก่งเลยทีเดียวนี่คือภาพรวมของคนวันจันทร์นะคะเพราะฉะนั้นสถานการณ์ใหม่ๆหรืออะไรที่จะเกิดขึ้นวางแผนดีๆค่ะแล้วก็ถ้ามี ธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศดีใจด้วยไปในทิศทางที่ราบรื่นอย่างมากๆวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะคะหยิบยกข้อดีๆเอาไว้ใช้นะคะอะไรที่มันไม่ใช่ดวงของเราอะไรที่มันไม่เกี่ยวเราก็ฟังแค่ผ่านๆอะไรที่เรารู้สึกสามารถปรับใช้ได้หยิบมันไปใช้นะคะส่วนอะไรที่มองแล้วขัดหูขัดตามองข้ามไปได้เลยนะเพราะว่านี่เป็นภาพดวงรวมค่ะวันนี้คงต้องลาไปก่อนกับการพยากรณ์ดวงเดือน7นะคะของคนวันจันทร์นะหวังว่า เดือนหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ